สวัสดียามบ่ายจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> มาพบกับสายวีคนปากแปรคือเก่าหั่นแหละ <laughs> สายวีคนปากแปรวันนี้จะนำเสนอส้มคาร่าค่ะ พี่น้องจ๋า นี่เด้ส้มคาร่า อันสายวีว่าสิพาหมู่เจ้าเบิ่งหั่น หั่นแหละ นี่เด้ส้มคาร่าก็ได้ พี่น้อง พ้อแล้ว <laughs> มื้อนั้นเจ้าของเอาไปเติมเบิดเนาะ ไปเติมเบิดแล้วก็ว่าอันสิพาอันให้พี่น้องมาเบิ่งพะนะ สายวีก็เอาไปเติมแล้ว มานี่อันมื้ออื่นมื้อฮือนี่สิเป็นมื้อสารทจีนเนาะ มื้อจ่ายแม่พี่น้องจ๋า สายวีก็สิเป็นสาวหมวยเด้อ <laughs> สายวีสิเป็นสาวหมวยได้ สายวีสิแต่งตัวเป็นจีนเด้พี่น้องจ๋า สายวีก็เลยเตรียมส้มเตรียมหยัง นี่บักส้มคาร่าจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เกรปฟรุตจ้า ข้างในเนื้อสีชมพูคือกัน แต่ว่าตัวนี้เนื้อสีชมพูสีออกเข้มๆ เนาะ เกรปฟรุต คือส้มโอ อันนี้หน่วยมันคือกันกับส้มซันคิดนะพี่น้องจ๋า ข้างในสีชมพูคือกันจ้า แซ่บหวานจ้ะพี่น้องจ๋า หั่นแหละ <laughs> สายวีก็จะมายุ่งๆ ยากๆ อีหยังเนาะ และเนาะ เดี๋ยวบ่ได้มาหาพี่หาน้องเนาะพี่น้องจ๋า บัดนี้สายวีสิพามาเบิ่งอันบักบลูเบอร์รี่เนาะ บลูเบอร์รี่ยี่ห้อนี้หวานๆ พี่น้องจ๋า นี่จัมโบ้พรีเมียมบลูเบอร์รี่นี่เนาะ พรีเมียมบลูเบอร์รี่เด้ นี่พรีเมียมบลูเบอร์รี่ นั่นแหละ หวานพี่น้องจ๋า มันสิมียี่ห้อหนึ่งคล้ายๆ กันล่ะ มันจะออกแบบอมเปรี้ยวนิดจักหน่อยแหม โอ้ สายวีก็เว้าบ่เต็มปากว่ามันหวานเนาะ แต่ว่านี่หวานนี่พี่น้องจ๋า เบิ่งสายวีสิซิมสู่เบิ่ง <laughs> ซิมสู่เบิ่ง หวานเจี๊ยบ เนี่ย หวานเจี๊ยบจ้ะพี่น้องจ๋า สายวีอยู่กับผลไม้แบบเพื่อสุขภาพอีหลีเด้อพี่น้องจ๋า อยู่แต่กับผลไม้นอก เจ้านายสายวีขายผลไม้นอกเนาะ ขายเนื้อนอก ขายแฮม ขายชีสไปจังซี้ สายวีก็อยู่แต่กับวนเวียนอยู่กับของนอก <laughs> อยากได้ผู้บ่าวนอกอยู่เด้เนาะ เนาะ <laughs> อาจังว่าเจ้าละนี่บักสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่อเมริกาสดสดพี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ อู้ เป็นตาแซ่บ หอมหอมดี หอมหอม กินกับรสดีพอดีพอดี <laughs> หั่นแหละ พี่น้อง สายวีสิเอาของไปเติมก่อนเด้อ สายวีมาหาพ้อแล้ว สายวีสิเรียงของใหม่หั่นนะ สิเรียงของใหม่แล้วกะสิเรียงของไว้ถ้าอันต้อนรับลูกค้าสายวีแล้วเนาะ แตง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  สวัสดีจ้า